อย่าล้มนะมึงอย่าล้มนะมึงอย่าล้มนะมึง คนทุกคนทุกคนขึ้น ยอด โอ้ ชีวิตติดทะเล ช่วงนี้ชีวิตติดทะเลค่ะทุกคน ชีวิตติดทะเลค่ะเบิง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  มันน่าเล่นมากๆเลยนะเนี่ยดูดิ เวลาเวลาเวลาคลื่นมันยุบลงไปมันปะ คลื่นมันยุบลงไปมันก็จะดึงเขาลงไปด้วย เวลา เวลาคลื่นมันมามันก็ตีมันก็ตีเขาขึ้นมาทุกคน มา เนี่ยเวลาเวลาหาดมันยุบลงไปมันก็ดึงเขาลงไปแล้วเวลาคลื่นมันตีขึ้นมา เห็นไหมเวลาคลื่นมันตีขึ้นมามันก็จะพังเขาขึ้นมาเวลานั้นมันก็ดึงเขาลงไปอย่างสินะต้องระวังให้ดีนะน่ะต้องต้องระวังตรงนี้ให้ดี เห็นไหม โอ้ วันนี้คลื่นสวยวันนี้ วันนี้วันนี้ทะเลสวยค่ะทุกคน สีน้ำทะเลเป็นสีครามเลย สีน้ำทะเลเป็นสีครามฝนก็มืดมาแล้วด้วยดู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  อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคน โอ้โหทุกคนดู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  ทุกคนทุกคนเห็นไหม ป๊าด วันนี้คลื่นสวยมากบางทีบจะกลับกว้างให้เบิ่งพี่น้อง วันนี้คลื่นทะเลสวยมากๆน้ำก็สวยน้ำเป็นสีครามเลยทุกคน น้ำเป็นสีครามเลยวันนี้ คนก็เยอะเหมือนเดิม คนก็เยอะเหมือนเดิมคนก็เยอะเหมือนเดิม พี่น้องตอนนี้บนเป็นเด็กน้อยเนาะ มันเป็นเด็กน้อยแต่เป็นสาวรุ่นรุ่นเนาะ เป็นสาวรุ่นรุ่นตอนนั้นหมอไอตอนนั้นน่ะ นวนิยายคณะเกศทิพย์หรือว่าคณะสยามแปดหนึ่งเนาะ เขากำลังดังเด้พี่น้อง อ่า เขาก็จะมี นิยายแบบเกี่ยวกับพระเอกนางเอกไป ไปเดินริมชายหาดเขาก็เฮ็ดเสียงคลื่นกระทบฟังแม่นบ่ เออแล้วเขาก็แบบจูจีกันจีบกันจังซี่นะพี่น้อง เออจีบกันนี่หยังกันจังซี่นะแบบนี้เขาก็ อินไปนำเขาเด้เออ ว่าอู้เกิดซานี่กูสิได้มี วาสนาได้ ไปบ่น้อทะเลนี่อืม เห็นในสคส เห็นอยู่ในอัน อ่าโปสเตอร์หนังสือพิมพ์หรือว่าอยู่ในอ่านิตยสารดาราเสียงทองดารานิตยสารดารานู่นนี่นั่นแม่นบ่ เป็นสาวรุ่นรุ่นเนาะ ตอนนั้นก็ยังอยู่ในดงชัยภูมิในพี่น้องไม่ได้อยู่โคราชเด้ตอนนั้นเป็นสาวรุ่นรุ่นเด็กน้อย กำลังวัยรุ่น อยู่ไฮ่ข้าวโพดเฮ็ดไฮ่ข้าวโพดพี่น้อง ยามมื้อแลงมาจั่งซี้กะ อยู่อยู่กระท่อมอยู่กระท่อม อยู่กระท่อมสิมีอัน แสงอันแสงอันแสงเดือนแหมแสงจันทร์หรือว่าแสงเดือนกระทบกับอันใบข้าวโพดเหลี่ยมยุบยับยุบยับยุบยับฟังนิยายเด้บัดนี้ยามคืนพี่น้องเอ้ย อิน ยายบนเป็นคนที่ว่าเมื่อก่อนอ่ะจะเป็นเป็นคนที่โรแมนติกเลยนะพี่น้องเป็นคนที่ว่า ฟังแล้วก็อินไปมีความสุขไป อันนั้นไปน้ำมันสินะแล้วก็เออเกิดชาติใดเนาะกูสิมีวาสนา ถ้าได้ไปเที่ยวบ่เนาะทะเลนี่ภาคใต้ซึ่งมันเป็นสุดเขตของ ของอ่าของคนอีสานเนาะพี่น้องนะมันไกลซะเหลือเกินไกลอีหลีเด้ มันไกลมากเนาะ ก็บ่คิดบ่ฝันได้ว่าเจ้าของจะได้มาในจุดนี้ ไม่คิดไม่ฝันเลยทุกคนว่าจะได้มาในจุดนี้ สุดท้ายแล้วชีวิตของคนเรามันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ มันก็ได้มาจนได้เห็นมาละทุกคน เดี๋ยวบนสิกลับบ้านแล้วเด้บัดนี้กลับห้องแล้วพอดีแบตก็หมดนะคะทุกคนแบตก็หมดฝนก็จะมาแล้วเบิ่งมืดตื้อๆมาแล้วคุณ เหมือนเดิมทางเก่าทางเดิมนะคะเพราะว่าย่ำย่ำหมดแรงมาก ประมาณเวลาสำนีนะคะมันก็จะตก ฝนก็จะตกเก็บบนมา หาดอ่าโลมาตรงนี้นะคะเพราะว่าอาหารมันอร่อยนะคะแซ่บแถวนี้ยายบลก็เลยมากินตรงนี้ประจำ มากับพอดีมาพออ่า เพื่อนรุ่นน้องเขาอยู่ร้านนวด ก็เลยรู้จักกันก็เลยได้นั่งคุยกันฝนมาแล้วพี่น้องอีบนกลับบ้านก็ได้พี่น้องเด้อ เอาล่ะซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าแค่นี้ก็แล้วกัน เอาล่ะทุกคน